โอ้ย แนวกินแซ่บก็กินจักสามสี่คำก็ได้
โอ้ยคำเดียวพอแล้วนี่คุ้ม ฝ่ากไปขายของ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวป่วงสิพาพี่น้องไปเฮ็ด ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลาสลิด สาวป่วงไปลักอยู่ตู้พ่อใหญ่แว่นกับยายจิตมา ไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นตาแซ่บส่ำใด เขาคือโฆษณาแท้พระอยู่วัดก็ดึกจนเบิด มันบ่เหลือให้ฮอดญาติโยมน่ะนะ สาวป่วงก็เลยไปลักมาลองทอดเบิ่ง ทอดกินกับตำบักหุ่งไปเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ ไปจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดกันเลย
ข้างล่าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุมสุขคนนะครับมื้อนี้ก็พอครับบ่าวยัดคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มากินตำหมากฮุงกับทอดปลาสลิด เมืองไทยสุดยอด มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง มื้อนี้ส่งฝ้าวจักหน่อยมื้อนี้ฝ้าวน้ำฝ้าวน้ำตลาดพี่น้องเนี่ย สิไปกิน <laughs> สิไปกินเพิ่นว่าสิไปขายของตลาดพี่น้องฝ้าวจักหน่อย
ยัด
สิกินคำเดียวพอมื้อนี้นะนี่ มาพี่น้องแซ่บๆ อืม
โอ้ย แนวกินแซ่บก็กินจักสามสี่คำก็ได้
โอ้ยคำเดียวพอแล้วนี่คุ้ม ฝ่ากไปขายของ
กินหลายๆคำ
อืมแกงข้าวใต้เห็นน้องมัน ใครใคร อือหือ ผักเรียกไข่ปลา มันเป็นไข่ปลาคอ กินหอมหอม อืม น้อง อืม คักคักคักปลากรอบกรอบ อืม
บ่เอาก้างออกเลยล่ะ
อืมกรอบ
ยำได้เบิดบ่
อืม
แบ่งครึ่งก็ได้คำเขานะ
อืม
คุยตำบักหุ่งหลายๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่หั้น
แบ่งให้ได้นี่แล้วมันคัก
บ่ปู บ่เหินก็บ่เหินเถาะ
มาแล้วพี่น้อง อืมเดี๋ยวบ่ยัดแล้วเนี่ย
ก้างสิฆ่าคนตายอยู่ฟ้าวหลาย ต้องไปจองตลาดบ่ายโมงพี่น้อง มากินให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง พี่น้อง
อืม อืม
ไป ไปแล้วพี่น้อง
ไปครับพี่น้องไปจองตลาดก่อน นะครับ